ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับไฟฉายอีกแล้วนะครับ ก็คือของ Olight นั่นเองนะครับ วันนี้มาในรุ่นที่ชื่อว่า Warrior Mini 2 Next Level of Security นะครับมาดูสเปคกันก่อนนะครับ มีโหมดนะครับ ก็คือโหมดเหมือนทั่วไปเลยก็คือมี Moon นะครับที่ 1 ลูเมนเปิดนะครับได้ถึง 45 วัน แล้วก็ที่โหมด Low นะครับ 15 ลูเมนเปิดได้ 164 ชั่วโมงนะครับ ระยะในการหวังผลก็คือ 19 เมตร Medium 120 ลูเมนเปิดได้ 19 ชั่วโมงนะครับ ระยะ 57 เมตร โหมด High 500 แล้วก็ 200 นะครับ 500 นะครับ เปิดได้นะครับ 218 นาทีนะครับ แล้วก็จะตัดมาที่ 200 อีก 55 นาที ระยะนะครับ 117 เมตร ส่วนโหมดเทอร์โบนะครับ มี 3 ระยะเลยก็คือ 1,750 ลูเมน 500 ลูเมน แล้วก็ 200 ลูเมน ที่ 1,750 ลูเมนเนี่ยจะเปิดได้ 4 นาที 500 ลูเมนนะครับ เปิดได้ 206 นาที แล้วที่ 200 ลูเมนนะครับ เปิดได้อีก 40 นาทีนะครับ ระยะหวังผลก็คือ 220 เมตร ระยะหวังผลสูงสุดคือ 220 ป้องกันการตกกระแทกเนี่ย 1.5 เมตรนะครับ กันน้ำ IPX8 เลยนะครับ แล้วก็ 12,300 แรงเทียนขนาดความยาวนะครับ 118 มิลลิเมตร ขนาด diameter 25 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 122 กรัมนะครับ แกะเลย Slide to open นะครับ เปิดมาแฟบ นี่ตัวเครื่องก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับดูข้างหลังเขาก่อนนะครับเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ มีคู่มือมาให้นะครับ มีที่ชาร์จนะครับเหมือนเดิมนะเป็นแม่เหล็กใช้ดีมากชอบมากเลย แล้วก็ตัวนี้มีสายคล้องนะครับนะมีสายคล้องมือนะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้คืออะไรอ่ะ นี่เป็นห่วงของเฮ้ยเท่ว่ะ นี่ not for climbing นะครับ นี่เขียนว่า Olight ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ Olight นี่เวลาใช้ก็กดลงมาปุ๊บ อย่างเท่เลยครับคล้องกับหูกางเกงหรือว่ากระเป๋าเป้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วก็ห้อยตัวไฟฉายไว้กับเป้ไว้กับอะไรอย่างงี้นะครับ เวลาใช้ก็เอาออกง่าย เนี่ยตัวนี้มันสามารถถอดได้นะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันเป็นคลิปหนีบเข้าไปเนี่ยคุณสามารถถอดออกมาได้นะครับและตัวคลิปก็ทำสวยนะครับ หนีบได้2ด้านเหมือนเดิม หนีบด้านนี้ก็ได้นะครับ หนีบด้านนี้ก็ได้นะครับ ความแตกต่างของเขาก็คือนอกจากเขามีสวิตช์ตรงนี้แล้วนะครับเขามีสวิตช์ที่ก้นนี้ด้วยนะครับ นอกจากตรงนี้ที่จะเอาไว้ชาร์จนะครับ เนี่ย จะเอาไว้ชาร์จแล้วนะครับ ชาร์จได้ด้วยนะ แล้วก็ตัวมันเองก็ยังเป็นสวิตช์ด้วยนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เป็นสวิตช์ได้ด้วย นี่ดูโคมเขานะครับ คือเป็นวาล์วๆน่าจะเป็นเซ็นเซอร์อะไรของเขาเนี่ยนะครับ นี่ข้างในก็เป็นสีเดียวกับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะแล้วก็ตรงนี้เป็นแบบหยักๆนะครับ คือเหมือนกับเป็นไฟฉาย tactical กึ่งกึ่ง tactical นะครับนะเป็นอาวุธก็ได้นะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาใช้จริงๆเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้ปุ่มนี้เราก็จะจับแบบนี้ถูกไหมครับ ถอดแบตมาดู นี่นะครับ แบตก็เป็น 18650 นะครับ 3,500 มิลลิแอมป์นะครับ ผมชอบ Olight ก็ตรงที่ว่าเวลาเขาขายไฟฉายแล้วก็แถมแบตให้ด้วยนะ บางยี่ห้อที่ผมรีวิวจะเห็นว่าเขาไม่ได้แถมแบตนะครับ เราต้องซื้อแบตมาเองนะครับ นี่ดูขั้วเขานะครับ คือของค่อนข้างพรีเมียมมากๆนะ วัสดุนี่คือแบบ ทำดีมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้กันน้ำนะครับ IPX8 นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ย กดนิ่มๆเลยนะ ไม่มีคลิกนะครับ แต่ถ้าคลิกเนี่ยมันจะแรงนะ เหมือนเป็นเทอร์โบไปเลยนะ ถ้าคุณกดแบบไม่ดังคลิกนะครับ กดไปครึ่งนึงอะนะครับ เหมือนเวลาโฟกัสกล้องนะครับ กดไปครึ่งนึงเนี่ยมันจะติดเบาๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าคุณกดย้ำเข้าไปให้มันลึกนะครับ มันจะดังคลิก เห็นไหมครับ ก็จะเป็นโหมดที่แรงขึ้นนะครับ เท่ดีนะครับ ดูดิ ดูข้างหลังดิ แล้วตรงนี้มันจะกันกระแทกเห็นไหมครับ เนี่ยกันกระแทกตรงสวิตช์ไม่ให้เราวางพื้นอย่างนี้แล้วมันก็ติดเห็นไหมครับเนี่ย ไม่ติดนะครับ ลายมันจะเป็นลายแบบเล็กๆละเอียดละเอียดเห็นไหมครับ แบบนี้แบบนี้สวยมากสวยมากสวยมากจริงๆนะแล้วตรงนี้เขียนนะครับ Warrior Mini 2 นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูสเปคของมันกันนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูที่ตัวปุ่มปกติก่อนนะครับ คู่มือเขาจะบอก Battery Level Indicator มานะครับ ถ้าเกิดเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือมากกว่า 60% นะครับกระพริบเป็นสีแดงก็แสดงว่าน้อยกว่า 5% ก็ควรชาร์จได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด 10-60% เนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ 5-10% นี่ก็คือสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยดูนะครับ จริงๆประมาณนี้ก็ชาร์จได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้วิธีการใช้ปกตินะครับ กด 1 ครั้งนะครับ คือโหมด low 15 ลูเมนนะครับ กดค้าง นี่คือ medium นะครับ 120 ลูเมนนะครับ แล้วก็ค้างอีกครั้งหนึ่ง นี่คือ high นะครับ 500 ลูเมนนะครับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งก็จะวนมาที่ low นะครับปิด ทีนี้ถ้าไปเทอร์โบก็คือ double click นะครับ ตอนปิดนะครับ double click ปึ๊บปึ๊บ นี่คือ 1,750 ลูเมนนะครับ อุ่นๆเลยนะมือ เราจะอยู่ได้ 4 นาทีนะครับ แล้วก็ไฟจะตัดไปที่ 500 นะครับ เพื่อกัน หลอดเสียหายนะครับ แล้วก็ความร้อนที่มันมากเกินไปนะครับ ทีนี้มาโหมด moon นะครับ โหมด moon ก็คือ 1 ลูเมนเองนะ เราไปอยู่ในเต็นท์หาของในเต็นท์เงียบๆคนเดียว เราไม่อยากให้แสงไปรบกวนคนข้างๆอะไรเงี้ยนะครับ ในตอนที่ปิดอยู่กดค้างนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่มันนี่คือ1ลูเมนนะครับ เอาไว้แบบหาของเล็กๆ หรืออ่านหนังสือง่ายๆอะไรอย่างนี้นะครับ เรามาดูเจ้าตัวเซนเซอร์นะครับเนี่ยเซนเซอร์ตัวนี้นะครับเขาบอกเขามีข้อแม้อยู่ 2 ข้อหนึ่งก็คือพยายามให้เลนส์ตัวนี้สะอาดอยู่เสมอนะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้มีรอยขีดข่วนนะครับ ไม่งั้นไอตัวเซนเซอร์นี่มันอาจจะทำงานผิดพลาดได้นะครับนี่เป็นกำแพงข้างหน้าผมนะครับ ผมจะเปิดที่โหมด high นะครับ แล้วผมจะยื่นมือเข้าไปใกล้กำแพงนะครับ ให้ไฟฉายมันอยู่ติดกำแพงนะครับ ดูแสงว่ามันปรับไหมนะครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนะครับเปิดโหมดเทอร์โบเลยปึ้งปึ้งนะครับดูแสงใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับโอ้ลงมาเยอะเลย นี่เห็นไหมครับอย่างที่บอกมันเป็นไฟฉาย tactical นะครับเวลาไปเจออะไรที่มันอยู่แบบใกล้ๆนะวัตถุที่อยู่ใกล้ๆมันก็จะลดแสงลงนึกออกไหมครับเวลาเราไปส่องกำแพงเนี่ยสว่างสว่างมันสะท้อนตาเราตัวปุ่มด้านหลังก็ทำงานเหมือนกันนะครับสมมติผมกดไปที่สูงสุดเลยนะเทอร์โบเลยนะดูที่พื้นนะครับผมเอาไฟฉายไปใกล้ๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไฟมันจะ drop ลงนะครับพอถอยไฟมันก็สว่างขึ้นแบบนี้โอเคเดี๋ยวเราไปลองฉายไฟดูนะครับโอเค test นะครับอันนี้แบบ low ฟึบนี่คือ low นะครับ กดค้างเป็น medium นะครับนี่คือ medium นี่นะครับ ต่อมาเป็น high นะครับโอ้ high นี่ก็สว่างจ้าแล้วนะ เทอร์โบนะครับ1 2 3ตุ้มนี่คือเทอร์โบครับ นี่ต้นไม้ต้นเดิมนะครับเนี่ยคือท่อ อุตสาหกรรมนะครับท่อแบบท่อน้ำใหญ่ๆนะครับ เนี่ยคือส่องขึ้นไปนี่เป็น10 เมตรนะข้างบนนะครับสบายๆเลยต้นไม้นะครับ นี่ความสว่างนะครับนี่ผมจะส่องไปที่ถนนนะนี่คือรถที่ผมขี่มานะครับ เห็นไหมครับสว่างไว้นู่นเลยนะ นี่ดูแสงมอไซค์นะครับ อันนี้ดูแสงผม 1,750 ลูเมนนะครับ นี่ครับนี่คือโหมดเทอร์โบนะครับเทียบกับคนนะไหนลองส่องขึ้นไปข้างบนหน่อย เห็นไหมครับ นี่คือยืนห่างต้นไม้ประมาณสัก30 เมตรนะครับ นี่คือส่องขึ้นไปนะโหมดเทอร์โบนะครับแสงกว้างมากนะครับส่องลงมาข้างล่างส่องลงมาข้างล่างซ้ายขวา เห็นไหมครับ ขวา โอเคนะครับก็จบไปนะสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Warrior Mini 2 ตัวนี้นะครับสวยมากนะครับแล้วก็ขนาดกำลังดีนะครับกำเข้าไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเปรียบเทียบกับเจ้าตัวS2R Button นะครับเห็นไหมครับขนาดมันจะยาวกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ลายจะละเอียดกว่านะครับนี่คือ S2R นะครับเห็นไหมครับลายมันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ อันนี้จะเป็นขีดๆนะครับเนี่ยเท่นะครับที่สวิตช์ที่ด้านท้ายเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่2โหมดนะหมายถึงโหมดแสงนะครับถ้าเกิดเรากดไปครึ่งนึงเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว medium นะครับเปิดตรงนี้คือ medium นะครับถ้ากดลงไปย้ำเนี่ยนะครับจะเป็นเทอร์โบนะครับแล้วก็ถ้าคุณไปเซตค่าของมันเนี่ยนะครับอีกแบบหนึ่งถ้ากดไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเทอร์โบแล้วถ้ากดลึกลงไปจะเป็น strobe คือกระพริบนะครับสามารถเข้าไปตั้งได้นะครับเป็น2โหมดนี้นะครับแล้วก็ตัวสวิตช์เองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกดแล้วมันจะค้างเสมอไปนะครับแบบนี้คุณสามารถตั้งให้มันกดแล้วก็หยุดเลยแบบนี้เห็นไหมครับ คุณไปตั้งได้นะครับ ก็ดูในคู่มือเอา ก็ผมว่าโอเคนะ option เยอะดีนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นทั้งสวิตช์ด้านข้างแล้วก็สวิตช์ด้านท้ายนะครับ ก็เหมาะกับพวก tactical ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะเดินเข้าป่าหรือคุณจะไปใช้กับปืนใช้กับอะไรพวกนี้นะครับ พวกยุทธวิธีก็เป็นเจ้าหน้าที่หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะใช้ไฟฉายประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับกำลังจะมีเซลล์นะครับในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะครับ จากราคาปกติเนี่ย 2,880 ลดเหลือ 2,016 บาทเท่านั้นเองนะครับ ประหยัดไป 800 กว่าบาทนะ เริ่มขายนะครับ 26 กรกฎาคมนะครับ ตั้งแต่ 2 ทุ่มนะครับ จนถึงวันที่ 30 กรกฎาคมเที่ยงคืนนะ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปตอนนี้ก็ยังซื้อไม่ได้ในราคานี้นะครับ คุณจะซื้อได้ก็คือวันที่ 26 นะตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไป แล้วก็ด้านข้างนี้เห็นไหมครับ Warrior Mini 2 บวกไฟฉายนะครับ i3T นี่ 2 ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณซื้อ 2 ตัวนี้นะครับ ราคาแค่ 2,124 บาทนะครับ เพิ่มจากนี้100กว่าบาทเท่านั้นเอง เพิ่มไปอีก100กว่าบาทได้ไฟฉาย 2 ตัวเลยนะครับ คุ้มมาก โอเคนะครับ แล้วก็ในช่วงโปรโมชั่นนี้ผมก็มีอีกตัวมานำเสนอนะครับ ก็คือเป็น Olight O-Bulb มันเป็นโคมไฟแบบนี้นะครับ Light by Your Side นะครับ ตัวมันเองเนี่ยนะครับ เหมาะมากๆก็คือใช้ในเต็นท์นะครับ ใช้ในแคมป์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกโปรโมชั่นในวันที่ 6 เนี้ยนะครับ แค่คุณลงทะเบียนหรือแค่คุณหยิบของใส่ตะกร้านะครับ คุณรับตัวนี้ฟรีไปเลยนะครับ 1 ตัวเป็น O-Hook นะครับ ใช้กับไอ O-Bulb นี่ได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ตัวสเปคนะครับ ถ้าเป็นแสงสีขาวนะครับ แบบโหมด High นะ 55 ลูเมนนะครับ เปิดได้ 3 ชั่วโมง ถ้าเกิดเป็นแบบ Low นะครับ สีขาวนะครับ 3.5 ลูเมน เปิดได้ 56 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแสงสีแดงนะครับ 7 ลูเมน เปิดได้ 7 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น Flashing Red ก็คือสีแดงกระพริบนะครับ 7 ลูเมนเหมือนกัน เปิดได้ 30 ชั่วโมง น้ำหนักประมาณ 55 กรัม กันน้ำ IPX7 นะครับ แล้วก็กันกระแทก 1.5 เมตรนะครับ เปิดมานี่เห็นพร้อมกันเนี่ยนะ โอ้ แน่นเหลือเกิน อ๋อ มี 3M Illuminate Your World นะครับ Olight ก็คือถ้าเราแกะ 3M แล้วก็ไปแปะนะบนที่ที่เราจะเอาตัวไฟนี้ไปติดนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนมันเป็นชิ้นเหล็กนะครับ ตรงก้นก็น่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ดูสิ โอ้ น่ารักเชียวนะครับ นี่ตรงนี้เป็นแม่เหล็กใช่ไหมครับ แล้วชาร์จอย่างไร เป็นที่ชาร์จแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ MCC 1A ใช้ที่ชาร์จด้วยกันได้เลยนะครับ ดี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  แล้วก็มี O-hook แบบนี้นะครับ ติดเข้าไป โห อย่างแน่นเลยคุณ โอ้ นี่โคตรโคตรแน่นเลยดู <laughs> แกว่งยังไม่หลุดเลยดูดิ ซึ่งตัวนี้นะครับแถมฟรีนะ ปกติประมาณ 90 บาทนะครับ ถ้าเกิดคุณไปซื้อช่วงวันที่ 26 เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคุณซื้อเนี่ยรู้สึกจะแถมตัวนี้ฟรีเลยนะครับ ส่วนตัว O-Bulb เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าบาทนะตัวมันเองนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อกับผมเนี่ยใช้โค้ดลองเอาโค้ดผมไปใส่ก็อาจจะลด 12% นะครับแล้วตัวนี้มันจะแถมฟรีอยู่แล้วนะครับ เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับ อ๋อ นี่ครับ นี่ไฟเห็นไหมครับ แสงจะนวลๆนะ โอ้นะนี่โหมด high นะครับ 55 ลูเมน คือเขาบอกมันเป็นแสงสีขาว แต่มันไม่ขาวหรอก มันจะออกนวลๆเหลืองๆนะครับ อันนี้ในกล้องมันอาจจะค่าแสงมันอาจจะปรับไปนิดนึง แต่นะถ้าดูตาเปล่ามันจะออกเหลืองๆนิดนึงนะครับ คือแสงในเต็นท์เนี่ยกำลังดี กดค้างก็จะเป็นสีแดงนะครับ กดค้างอีกทีนึง ก็จะเป็นกระพริบสีแดงนะครับ กดค้างอีกทีนึงก็จะเป็นน่าจะเป็น low นะครับ 3.5 ลูเมน กดค้างอีกทีนึงอันนี้คือ high ก็ไม่สว่างมากนะ เพราะว่าไอ้ตัวโคมเขาเป็นแบบสีขุ่นๆใช่ไหมครับ มันก็จะแบบนวลๆตาดูดิ เนี่ยแสงมันจะนวลๆตาไปหมดเลยนะครับตัวนี้ถ้าดูกลางคืนในเต็นท์เนี่ยกำลังดีนะ แล้วก็ตัวนี้แขวน นะ แขวนไว้กับตรงข้างบนเต็นท์นะครับ โอ้สบายเลยอยู่ในเต็นท์สบายเลยตัวนี้ แล้วก็ถ้าเปิดโหมดนี้นะอยู่ได้3ชั่วโมงเลย เท่ดีผมชอบอ่ะ จริงๆไม่ต้องไปค่ายอะไรนะ ตั้งไว้หัวนอนนี่เลยนะ ตั้งไว้หัวนอนก็น่าจะนอนอ่านหนังสือได้นะครับ วางไว้ข้างหลังเรานิดนึงนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะ เพราะว่ามันตั้งแบบนี้ได้ไง ไม่จำเป็นต้องแขวนตลอดนะครับ ตั้งแบบนี้ก็ได้ วางไว้หัวเตียง วางไว้โต๊ะโต๊ะข้างเตียงอะไรเงี้ยนะครับ ก็เก๋ดี นี่ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับที่ทาง Olight ก็ลดแลกแจกแถมนะครับ ช่วงนี้ลดราคากันน่าดูเลยนะครับ ที่สำคัญก็อย่างที่บอกนะ มีโค้ดส่วนลดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับ โอเค ก็จบไปในสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Warrior Mini 2 ตัวนี้นะครับ รวมถึงเจ้าตัว O-Bulb ตัวนี้ด้วยนะครับ ค่อนข้างน่ารักเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าคุณซื้อช่วงนี้นะครับ ตัว O-Hook นี่ก็จะเป็นของแถมฟรีไปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่ ให้ผมชอบนะเนี่ย โอ้โห